งั้นมัดก่อนเลย
อันนี้มาก
และอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์ต่อไปผม ทำให้เหมือนตัวป่าเราไม่ใช่ต้องมานั่งเที่ยอัตลักษณ์ของตรังเรามันคือปลาพะยูน
มานี่มาเร็วอยู่นิ่งหน่อยสิ
เกิดคนเจอคนรักมันนะรักไม่นะมันจะเล่นนี่แต่วัน
เธออยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ
มันเราไปประมูลที่คัน10 โล เส้นเราแยกกันคนละถึง พุ่มกับไอ้ตุ้งที่ตามไอ้ผู้เดี๋ยวมันใช่เสื้อตัวนี้ผมใส่อยู่10 ปีละ
ไอ้ยะ
ตัวนี้สักเครื่องด้วยนะ
สักเครื่องนะครับ
10 ปีละ
ตึงราคา
คือผ้ามักกวนทะเลมันตกใส่เป็นทีมกันเลย
สวยครับตัวนี้สวย
นี่เรามาละลายช่วยนี่
เลย อาจจะมีบังคับนิดหน่อย บังคับให้มันเป็น ลายย้ายมายกภูเก็ตถ้ามาเป็นผู้เหมือนเดิมแล้ว ครับ เพื่อมา อันนี้ที่ทำอยู่วันนี้เพราะว่าจะทำให้เกิดเป็นคอร์สการเรียนแต่ว่าก็เรียกว่าเส้นการเส้นไอเส้นที่ธรรมชาติขึ้นมาโดยที่ว่า นี่มันจะดูนี่ตรงนี้สิ <laughs> นี่คือข้อดีคนในมาทำนี่ให้มันเชื่ออยู่ในตัว
ขอเชิญทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอบจหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง
ไม่โยริมเล่เลยเนาะ บางทีก็ต้องชี้ออก
บาติกอะ
ลูกกตัญญูแล้วตอนนี้ รอพี่บ่าวกลับกรุงเทพ เย็นเลยอ่ะ
มันก็จะนูนขึ้นเป็น ต้องตี
ความสำคัญ
ซ้ายค่ะซ้าย
เอียงซ้ายหน่อย
เอียงซ้าย
เอียงขวานะนั่นแหละ
เอาครับเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย
ตอนไปเดินแบบสะบัดอันนี้เลยว่า จังว่าสะบัดไปเลย
สวยครับสวยสวย โอเคได้เลยครับนำไปเลย เอาครับหันหน้ามาที
จะใช้นั่นจะเนี่ยมุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอเคครับ
นะพอเราใส่ไปตามช่องนี่มันจะมี
อืม
นะมันก็จะเกิดมี ตอนนี้นี่ดังเดิมเลยนี่พูดดังเดิมเลยคือ
ปักลูกปัด
พอหลังอย่างนั้นเรามากับแปลงเป็นกากเพชรเพื่อให้งาน มันเกิดเขาเรียกอะไร การใจเวลาในน้อยลงแล้วก็ได้งานมากขึ้น นี่ถ้าผ้าไม่คาด <laughs> เพิ่งผ้าคาดไปเลยไอ้ลายนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
เนี่ยเสื้อตัวนี้ผมใส่อยู่10 ปีละ
ไอ้ยะ
ตัวนี้สักเหลืองด้วยนะ
สักเครื่องนะครับ
ไม่ความว่าผ้ามันจะเนื้อนิ่มว่าปกติ
ไดซี่กันนะครับ
ได้ซี่นี่ใจฝาติโคน
เอาบาติกอน
ก็คือ
โคลน
เหมาะสำหรับเวลาคนไปใส่เหมือนมันชุดทับกับไอ้เสื้อในอีกทีอะ จะแหล่นั่นคือแหล่เป็นลักษณะบ้านเราเป็นเล่เสื้อที่ว่า ไม่เหมือนใครอ่ะนี่ก็เลยทำแบบนี้ แต่อย่างต้องผู้ชายกัน ตัวนี้ก็ไม่เหมือน
อันนี้ดิ้นน้ำตาไหลหมดแล้ว หันข้างค่ะ ลงช่วย
อันเป็นดันดูใจแท้อีก อันกาซ้ายฟังดูกัน
เคยบังคับ ซ้ายค่ะซ้าย
เอียงซ้ายหน่อย
เอียงซ้ายเอียงขวา
นั่นแหละ
ใต้ดูว่าใต้วิว
ได้วิดีโอครับเอาวิดีโอ
คืนเลยไหมนะ
เออยังบอกวิดีโอกัน
ในเรียนผมเรียนใช่แต่ดูหมาท่านนี่นะ เราตามดู เอาในแบบนะ
เออพี่รู้
ดูดีขึ้นนะ
ดูว้าวเลย
มันดูดีขึ้นนะ มันเป็นเสื้อที่ว่าเขาเรียกว่าผมว่าทำผลิตภัณฑ์ที่เล็กๆมันก็เลยช่วยบอกลายมันยังมีอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ผมบอกกับช่างตัดผ้าเลยบอกว่าผีต่อไปผ้าเพราะมันอย่าให้ก็เลยนะโอ้ยผมโดยเฉพาะเลย
อืม
เก็บไว้เป็นรอบเลย เรากระเป๋าเล็กๆก็ช่วยเลย
ใช่ครับ
เป็นกระเป๋าตื้อกระเป๋าเลยนี่อย่างเนี้ยเอาเนี่ยพอให้เขามาเย็บกระเป๋านี่ เก๋ใส่ลายนี่ก็ช่วย
ช่วยแล้ว
เมื่อก่อนนั้น ผมต้องตัดทิ้งเป็นรอยๆตัวนะแต่เราไม่รู้หรือเราไม่เคยเก็บนะสมัยก่อนนะ
เก็บป้าผมว่า
อย่างของผมนี่คือเราทำมานานแล้วลูกค้าเรามีประจำไงเราก็ได้แต่ว่าถ้าว่าให้ได้เยอะมากต้องออกบูธครับ แต่ถ้าออกบูธได้เดือนละหนนี่ยิ่งดีเพราะว่า
งออ่าน งออ่านได้ครับ
เราอยู่กับผีลำบาก
เอาเสื้อลงนิดเดียวโอเคไม่เห็นได้โอเค
เอาไปไหน โชว์หน้ากัน เอาง่ายๆคืออันนี้พูดตรงๆก็คือเราไปห้าผ้าที่เขาลดราคา เป็นผ้าฝ้ายได้เลยมามัดยอมเพราะว่าไปเป็นเมียก้อนให้ชาวบ้านก่อน แต่แล้วพอเป็นเมียก้อนอยู่หลายครั้งเราก็คิดว่าเราก็ต้องทำเองมั่ง แค่นี้เอามาตัดเป็นกางเกงกัน ตัดตุ้งมาทำเป็นกางเกง เยอะนะ โอ้นี่ลงนี่มา
มีโอกาสได้รัก ก็รักให้สุดใจ มีโอกาสได้กอดใคร ก็ ให้สุดแรง มีโอกาสได้ยิ้ม
ฝึกกับผมก่อนไง
ก็ยิ้มให้สุดใจ
แบบ
มีโอกาสได้ช่วยใคร ก็ช่วยให้สุดแรง
ซึ่งว่าเวลาคนมาเรียนนั้นมันก็ง่ายเวลาทำแบบนี้
ของคนที่รักที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจสุขกับ ลงมา สุขอยู่ที่วิธี
มีญาติที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากที่อื่นอยากทำกิจกรรมแบบนี้ไอ้พามาเลยเนี่ยนี่ง่าย บล็อกปลาประยูนนี้ผมตามกับไส้ไฟอยู่นะ ผมไปปอกผม
ลงแน่นอนมันตัวได้ชอบ
มาเร็วเก่งมากเลยอ่ะน้องเก่งเนาะโอ้ยเก่งเลย ว้ายเก่งจังเลยอยู่นานนะเนี่ย น้องอยู่
เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะมันต้องไล่นี่เลยเป็นมันคือกันอย่างนั้นมันไม่ธรรมชาติเลยมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ขัดกับความเป็นธรรมชาติ อาจจะมีบางคำนิด แล้ว ไอ้ที่อยู่ในตระกูลนั่นนะคนนกเรียนไม่ได้
อ่าใช่ใช่เขาเก็บไว้เป็นเจ้าตระกูลไม่ได้
สมัยก่อน ถ้าไม่ใช่คนในตระกูลเรียนไม่ได้ ไม่ไหว
โอ้ยอีหมดอีหมดอีหมดแล้ว
ก็มันมาจากครูที่ว่าเป็นครูสอนศิลปะนี่แหละโอ้
นี้ใช้เวลาเท่าไหร่ราคาขายยังไงบ้างคะ
ครับผ้าหมักโคลนทะเลเนี่ยคือเป็นหลักสูตรที่ผมคิดค้นมาเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นจากการที่ ได้มีการทำอบรมการหมักผ้า หมักผ้าโดยการใช้สีหมักนะฮะและหลังจากนั้นก็มีการหมักโคลนซ้ำด้วยแต่นั้นก็เป็นของเพื่อนที่ทำทางอีสานซึ่งได้ไปคุยกันและไปศึกษากัน ผมก็เลยคิดว่าผ้าหมักโคลนนี้เขาก็มีมาเป็นหลายสิบปีก็เกือบ100 ปีแล้วนะแต่ว่าทางอีสานทางเหนือนี่ก็จะใช้โคลนตามคลองหรือตามทุ่งนาผมก็คิดว่าในภาคใต้เราเนี่ย โคลนคลองหรือทุ่งนาเราไม่ค่อยมีโดยเฉพาะสิ่งที่ผมอยู่คือริมทะเลก็เลยมีในความคิดว่าเอาโคลนทะเลเนี่ยคือโคลนที่อยู่ในตามป่ากงกลางอะฮะซึ่งก็เป็นโคลนเหมือนกันนะฮะแต่มันมีความเค็มมันก็เข้ากับการที่เราทำผ้าบาติกมันก็ต้องใช้การฟิกสีอยู่แล้วครับซึ่งความเค็มมันจะช่วยให้สีอยู่นานขึ้นโคลนก็ช่วยให้ผ้ามีในความนิ่มขึ้นแล้วก็เลยใช้วิธีการทำโคลนมาแต่ขั้นตอนนี้มันต้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำผ้าบาติกหมายความว่าพอทำบาติกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเอาไปแช่น้ำโคลนไว้หนึ่งคืนแล้วเอามาซักล้างอีกครั้งหนึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างจากการทำ ผ้าทั่วไปแค่เพิ่มค่าแรงกับค่าหมักเข้าไปแค่นั้นเองมันก็รายได้หมุนเวียนอยู่ก็ตีว่า 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อเดือนเฉพาะผ้าบางผ้าบางชนิดนะครับแต่ว่าถ้าเรารวมกันหลายๆชนิดแล้วก็คือมากกว่า 60,000 ครับ
เอกลักษณ์ของที่นี่คืออะไรคะเป็นผ้าชิ้นเดียวในโลกไม่เหมือนกัน
ในส่วนของผมมี concept อยู่ว่าผ้าบาติกหรือผ้า paint ก็แล้วแต่เนี่ยผมจะมีแนวความคิดว่าเราอยากทำเป็นอัตลักษณ์ส่วนหนึ่งนะครับเป็นอัตลักษณ์ของตรังก็โดยจะเป็นผ้าพยูนปลาพยูนหรือดอกสีตรังนะครับแต่นอกจากนั้นก็เป็นอัตลักษณ์ที่ส่วนที่จะทำของเอกลักษณ์ของร้านเลยก็คือ จะทำผ้าชิ้นเดียวในโลกด้วยโดยการที่ว่าเอาผ้าแต่ละตัวมาเนี่ยมาทำสีให้ไม่เหมือนกันโดยจะไม่ได้ทำเป็นล็อตเป็นล็อตก็คืออยากทำชิ้นนี้เป็นสีนี้ก็ทำชิ้นเดียวไปเลยซึ่งใครอยากหาผ้าที่ไม่เหมือนใครก็ที่นี่มีครับ อันนี้ จะมีลูกค้าที่อยากจะเรียนเป็นพิเศษอยากเรียนแบบลึกเจาะลึกนะฮะก็เรียนเป็นส่วนตัวก็มีนะครับหรือจะให้เราไปสอนกลุ่มเล็กๆก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจำนวนคนมีจำนวนคนเท่าไหร่แต่ถ้าใครจะเดินทางมาเรียนที่วังมรกตนี่ฮะซึ่งอยู่ที่ตรังเนี่ยฮะก็มีอยู่เดือนละคู่หรือ2คู่หรือคน2คนที่มีอยู่บ่อยๆเนี่ยครับก็ส่วนมากจะเดินทางมาอย่างวัดเราจะมีที่พักให้แล้วก็รวมทั้งอาหารในเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบางท่านอยากได้คนละ1ชุดหรือว่า2คน 2 คน 1 ชุดก็แล้วแต่นี่ก็ขึ้นอยู่ที่กับว่าถ้าคอร์ส1คืน2วันเนี่ยก็อุปกรณ์ทั้งหมดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 7,500 แต่ถ้านอกจากนั้นก็คืออยู่ที่ว่าเพิ่มไปทีละชุด2ชุดก็คิดเพิ่มเติมไป ครับ
ถ้าใครสนใจ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่เกิน3 เดือนหรือ 4 เดือนนี้เนี่ยเราจะมีสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ตรังก็คือลายปลาพะยูนเนี่ยฮะของที่ผมที่ทำอยู่ตรงนี้เป็นลายเอกลักษณ์ของผมเนี่ยจะไปวางขายแหล่งต้องตามแหล่งท่องเที่ยวทั่วไป ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่กระเป๋า มีผ้าพันคอนะครับมีหมวกมีเสื้ออะไรเงี้ย ก็หลากหลายที่จะนำไป แต่ว่าเฉพาะเป็นเหมือนกับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาในตัว คือใครมาตรังต้องมีเสื้อลายปลาพะยูนหรือลายดอกสีตรังอะไรประมาณนี้ครับ